แค่นะ แล้วมึงอ่ะว่าไง
ก้อยครับก้อย เอาก้อยร้อยหนึ่ง
อยากเสียใช่ไหม อยากเสียนะโอเคนะอยากเสียนะ
สองร้อยเลยไป
ไม่ไม่เล่นให้คุณร้อยหนึ่ง
สองร้อย
ตอนนี้คุณไลฟ์สดอยู่ใช่ไหม
สองร้อย
ตอนนี้คุณไลฟ์สดอยู่ใช่ไหม ถ้าคุณไลฟ์สด ผมเล่นให้คุณร้อยหนึ่ง
สองร้อย
แล้วมาดูกันว่ามันออกอะไร
โอเค
เทพโยเล่นร้อยหนึ่งครับ
โอเค
เล่นก้อยผมเล่นหัวครับมาดูครับ
โอเค
ท็อปจันเล่นก้อยครับ
เอาไปโยนเลยเลย
อ่ะ ร้อยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งอ่ะ ทั้งหมดสามร้อย ให้หมุนนะให้หมุนนะ
ทำไมต้องไปโทษเหรียญด้วย
เดี๋ยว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 ครับเดี๋ยวมาส่องให้ครับมาส่องครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าโอแอมโกงครับผม จะหาว่าแอมโกงครับ
ไอ้หนึ่งร้อยกูไม่แบ่งนะ ก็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 กูเสียหัวก้อยแล้วไง
รู้ไงโอเคไม่ว่าอะไร
กูโอนนะ กูโอน ก็ก็กูโอนไง มานะครับมาชมเหลี่ยมป๊อกเดียวนะครับ แอมสาธร ตอนนี้ก็ บอกว่าสดมากนะฮะท็อปจันก็สดนะครับป๊อกเดียว เกมสี่นะครับ อันนี้ก็มารับชมนะฮะว่าใครจะเป็นเบอร์หนึ่งในเหลี่ยมป๊อกเดียวสนามสาทรนะฮะต้องอัปเดตใหม่นะครับ เพราะว่าหลังๆมานี้ไปฉีดนะครับวัคซีนมานะฮะ ก็ อาจจะมีผลนะฮะกับ ใครไปฉีดใครไปฉีดเอ นะครับซีโนฟาร์มนะครับแอสตรานะครับ มันจะมีผลข้างเคียงไหมนะทำให้ weight ตกหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ สักครู่นะครับ สรุปว่าเกมห้าใช่ไหมโอเคโอเค สรุปว่าอันนี้นี่นี่เนี่ย เซตเดียวถูกต้องไหมสาบานนะถ้าใครแก้เป็นหมาไป ถ้าใครแก้เป็นหมาเพราะว่าแก้บ่แก้บ่อยเกินไง โอเค ถ้าใครแก้เป็นหมาเลยนะเพราะว่าเองประกบเงินก็ไม่ประกบ แพ้แล้วก็งอแงเกมสามเกมสองไปเรื่อยเปื่อยสรุปว่าเกมเกมห้านะ โอเคศูนย์ศูนย์ อ่ะนะครับ ศูนย์ศูนย์นะครับ มาดู นะครับศูนย์ต่อศูนย์ เกมห้าครับแอมสาธร ปะทะท็อปจันนะครับศูนย์ศูนย์นะครับต้นเกมนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับฝากกดแชร์เพจด้วยนะครับ เพจตะกร้อใหม่นะฮะเพจใหม่นะครับ ตะกร้อไทยสายเดิมพันนะครับศูนย์ต่อศูนย์ครับ ท็อปจันเสิร์ฟ มานะครับ วันนี้แอมสาธรนะครับหนึ่งศูนย์นะครับ เซตแรกท็อปจันก็ชนะมาแล้วนะช่วงนี้ท็อปจันค่อนข้างสดนะฮะในเหลี่ยมแปรข้ามแปรนะฮะ นอนอยู่ที่สนามสาธรทุกวันครับ ไปครับยกคืนมานะครับจังหวะนี้ เอายังอยู่ครับโอ้โหไวมากครับ แอมสาธรมานะครับวัดพื้นกันไปเลยครับ แอมก็ถนัดหัว บล็อกเดียวเขามีหัวช่วยเยอะนะครับโอ้ยลูกนี้ครับ เป็นแต้มนะครับเพจเก่าก็ ยกเลิกการเผยแพร่ตลอดชีวิตนะครับ ถ้าติดคุกก็จะเป็นแดนห้านี่แหละครับ แต้มเท่าไหร่ สองต่อศูนย์นะครับ ไม่มีนิรโทษกรรมเลยนะครับสำหรับเพจนั้นครับ สองศูนย์นะครับท็อปจัน เอาลูกนี้ครับจอดครับท็อปจันเอาได้แต้มนะครับสามต่อศูนย์ครับ ไปแล้วนะครับท็อปจัน เกมห้าใช่ไหมท็อป สาบานแล้วนะเกมห้าครับไม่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  ไม่มีแก้แล้วนะอย่าเพิ่งชวนคุยนะครับนะครับ สี่ต่อศูนย์นะครับ ไปแล้วครับไม่เอาแล้วครับ สี่ต่อศูนย์ครับ เย็นนี้เจอกันเพชรเกษมหกแปดนะครับสี่ต่อศูนย์ ท็อปจัน ไอ้นะไม่รู้จะออกเหลี่ยมไหนครับตอนนี้เหลือแต้มเดียวเกมครับ อาปากเทเวอยู่มดแห้งครับ อาณาสายนะครับ ไปครับ เรียบร้อยครับสรุปว่าเวทคุณอยู่ คุณอยู่เบอร์ไหนในเหลี่ยมป๊อกเดียว
เบอร์เบอร์หนึ่งเปลี่ยนเปลี่ยนมือแล้วครับ
เบอร์เบอร์หนึ่งเปลี่ยนมือเป็นใคร
ท็อปจัน
ท็อปจัน แล้วแปรข้ามฟรีเบอร์หนึ่งใคร
โย
อ่า
เอ้ยเปลี่ยนมือแล้วนะช่วยบอก
แล้ว
เอฟ ซี ด้วยว่า เปลี่ยนเปลี่ยนเบอร์แล้ว
แล้วแปรข้ามหัวล่ะ
โยเหมือนเดิม
อ่าโอเค เสิร์ฟซ้ายให้ยังออกคนละเซตกับเทพโยเลยจะเอาอะไรไป
ตอนนี้
คุณจะเอาอะไรไปสู้ท็อปจันผมถามหน่อย
อ่าผมฉีดฉีดยามาครับผมผมผมเล่นให้น้องเขาเฉย
ฉีดยามาครับ อืม อืม
ให้น้องเขาได้ชะล่าใจก่อนวันหลังเขาเตะกินเยอะไงวันนี้เสียสามร้อยวันหลังเตะสักแปดร้อย
น้ำน้ำลายเยอะจริง
ฉีดยามาครับไฟเซอร์
นะครับเนี่ยแล้ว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 เทิดปากน้ำเบอร์ไหน
เนี่ย เทิดปากน้ำก็
แปรข้ามฟรีเบอร์ไหนเอาดี
วันนี้เตะกับคุณใช่ไหม
แพ้เทพโยสองเซต
แพ้ เทพโย
แปรข้ามหัวต่อไหมกับท็อปจัน แปรข้ามหัวต่อเลยไหม
ไม่ผมฉีดยามาผมเหนื่อย
โอ้โหฉีดยาอีกแล้วได้หัวก้อยแทนแทนที่จะบุกใช่ไหม
ไม่มัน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 ฉีดยามาเหนื่อยบอกแล้วผมไม่เตะแต่น้องเขาบังคับไม่เตะไง คือน้องน้องเขาอยากได้เบอร์หนึ่งสาธรโต๊ะเดียวก็ให้น้องเข้าไปวันนี้
เออตาย
ห้าศูนย์
คุณไปบุรีรัมย์กับเขาหรือเปล่าครับคุณแอมเขา
ว่าแล้วใครใครจะไป
เขาถามมาคุณไปบุรีรัมย์ไหม
แต่ผมกลับอยู่วันพ่อผมกลับอยู่ประมาณสี่วันห้าวัน
ครับหยุด
กลับร้อยร้อยเอ็ด
หยุดสามสี่วันห้าวัน
เออกลับสี่วันห้าวันแต่ผมจะอยู่สนามเมืองสวงอ่ะบ้านน้องเมกอ่ะ
อืม
ผมอยู่ใกล้ตรงนั้นเจ็ดโล
ช่วงนี้เวทคุณตกมากเลยนะ
ตกตั้งแต่ฉีดยามาเจ็ดโลฮะ ไม่ไม่คุณหาเหลี่ยมเลยเดี๋ยวพี่พักก่อนพี่
งานแฮะเอาออกเหลี่ยมแล้ว
พี่ฉีดยามาพี่เหนื่อย
เหลี่ยมเหลี่ยมเอาเหลี่ยมโยนนะเหลี่ยมเหลี่ยมหัวก้อยเมื่อกี้ที่คุณได้ตังไปเมื่อกี้นะคุณอย่าออกออกเปลี่ยนเรื่องไม่ได้
ไม่ไม่พี่ ได้ได้ก้อยตังค์
เวลาคุณเสียคุณจะตามแก้โยนอย่างเดียว นี่คุณจะกลับบ้านคุณได้เงิน
หาหาคู่ก่อนหาคู่ก่อนมันไม่มีคู่ ไม่ ถ้าถ้าแก้จะเล่นกี่แมตช์ก็ว่ามามันจะได้จบจบ เออมันจะได้จบไม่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 ถ้างั้นเปิดจบ ต้องต้องมีกติกา
เอาง่ายๆเอาเอาสามเปิดพอไป
แค่นั้นแหละกี่เปิด
เอาเอาสามเปิด เอาง่ายๆโยนสามทีถ้าใครแก้เป็นเป็นหมาเลยไป
เออได้ดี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 เออดีดีเออมาลุ้นกันทีนี้เออมาลุ้นกันระหว่างเออสามเปิดโล
มามาลุกลุกลุกขึ้นมา มา มาดิ สามเปิด
เปิดแล้วสองโล
เปิดเปิดแล้วสองร้อยพอ
มามาเชียร์กันครับใครใครจะเป็นหมาว่าใครจะเป็นแมว
อ่ะนะครับ บอกเขาด้วยดิว่าแอมแอมเอาอะไร
เอาผมไม่เลือกไง เออ
แอมเอาหัวเอา
สามเปิดครับเปิดแล้วสองร้อยครับ
สามสามเปิดนะ
ถ้าใครเล่นต่อเป็นหมาครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ตุ๊กเดี๋ยวไม่เอา
เอาดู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  ทำไมมันเรื่องเยอะจังวะ
ไม่ดูเลย
มันตกพื้นไปแล้ว
อยู่ ไม่มันเล่นมันต้องของมันทั้งหมดนี้เออ
โอ้แอมเอ้ยเมื่อกี้มันเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละเอ็มมันรู้ทันนั่นแหละ เอาเอาเอา
อาโก้นะครับ
สองสองสองร้อยนะ
มามา เออหนึ่งหนึ่งเปิดแล้ว
ก้อย
เออคู่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเปิดแล้วครับ
หนึ่งเปิดแอมได้ตังค์แล้วครับสองร้อย
เออ
เจ้ากัน
ชิง
ชิงชิงครับชิง
ใครไปเลย
ชิงชิง
ไม่
เปิดสุดท้ายชิงชิง
ใครใครไปเลย
อันนี้นี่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  ผมเอาหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมเอาหัว
ผมอยากให้เทพโยมีส่วนร่วมด้วย
ผม ตาเดียวเลยนะสาบานนะ
ก็ช่วยช่วยกันนี่
ผมเอาหัว
เออกูก็หัวช่วยกัน
โอเคแบ่งแบ่ง
สามร้อย เดี๋ยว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 ฟังก่อน ผมจะร่วมงานกับเทพโยนะครับคอยดูนะครับมันจะออกอะไร ถ้าสวยก็เพราะเทพโยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเดี๋ยว
เทพโยช่วยผมร้อยหนึ่งนะครับช่วยกันกันด้วย
โอเค
เดี๋ยวก็รู้ว่าเทพโยเป็นตัวอะไร เดี๋ยวก็รู้ว่าเทพโยเป็นตัวอะไร
เอ้
ออกไปใช่ไหม
ย
ออกไปเทพโยตัวสวย
ได้ตังค์ ก็คือเจ้านั้นร้อยหนึ่ง นะครับโอเคครับผม ดวงผมดีนะครับผมพกพระมานี่ดูดูดูนะครับ ช่วงนี้ผมพกพระมาเดี๋ยวผมจะให้ดูพระนะครับ จริงๆ ผมถือคริสก็จริงนะแต่ว่า ผมมีพระมานะครับนี่ครับดูดู
เอ็นมีก็ดูค่าหน่อย
คือเขาให้ผมมาที่แรกผมไม่เชื่อนะเอาดูแป๊บนึงนะ นะครับแป๊บนึง
โอ้ยเหนื่อยายเลยวันนี้
นี่ครับคุณดูนะครับเห็นไหม นี่ครับดูครับ ถามว่าพระจริงไหมนะครับนี่ดูดู นี่ครับดูดูดูนี่ดู
อ่าอ่าอ่า
นี่ครับ
เขาเขามีเดี๋ยวนี้เขาพกพระนะครับไปไหนเขาอย่าพกพระนะครับ
ไม่มีซวยแล้วนะครับ
เทียบโยครับไม่มีซวยครับ
ครับดู
พระพระรุ่นอะไรครับ เอฟ ซี เขาถาม พระรุ่นไหน
ไม่รู้เลย
เอาคุณไม่รู้เลยคุณ
อ๋อพระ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 จีนนะนะ
พระจีนเหรอครับ ไม่น่าหรอกคุณเล่นหัวก้อยผมไม่คุณไม่เคยเสียเลยผมเห็นคุณทุกสนาม
ไม่เสียครับไม่ไม่เสียไม่เสียไม่เสียช่วงนี้ดวงเฮงมาก
เพราะพกพกพระใช่ไหม
พกพกพระพกพระ
แล้วพก แล้วพกตังกี่หมื่นจะไปบุรีรัมย์ช่วยบอก เอฟ ซี เขาหน่อยพกกี่หมื่น
สามหมื่นสามหมื่นจะไปเอามาสองหมื่น
สามหมื่นบ้าอะไร
สามหมื่นนะครับเอ้า
ขี่แท็กซี่ไปเก็บเงิน ที่นู่น
ดูครับดู
ครับ
ตัวนี้จอนนะครับจอนนี้อดีตคือ
สามหมื่นนะเขาจะไป
อย่าให้ภาคนะครับ
บุรีรัมย์
เทพโยขี่แท็กซี่ไปเหลี่ยมเดียวกับพี่หนุ่มเลยไปเก็บเงินใน
ไปถามพี่ชัยเชียงกง ติดจอนโดฮาครับ
ข้างหน้าตลอดอะ
ไม่ไม่ไม่ใช่จอนพี่กำลังบอกว่าสามหมื่นเสียแถวสาทรแถวนี้มันจะไม่ดีกว่าเหรอ
อ่า
จะไปเสียทำไมตั้งบุรีรัมย์อ่ะ
โอเคครับ
ใช่ไหมพี่ว่าจะไปเสียทำไมตั้งบุรีรัมย์เสียแถวนี้ก็พอสามหมื่นใช่ไหม
ก็
จะไปทำไมนี่ผมต่อแค่สี่ให้พี่แว่นรองสี่หมื่นแล้วนอนดูอยู่บ้าน
ซอยหกสิบแปดพุทธบูชาก็หมดแล้วเทพโย
กิน กินไม่เรียกใครเลยนะครับนี่ครับแน่นอนนี่ครับ จานวาดครับ โอเคครับสวัสดีครับ